4850น่ะ และถามว่าใครครับที่ทำฎีกาคัดค้านโครงการพระราชดำริได้สำเร็จมีกี่คนในประเทศนี้ครับ มีกี่คนในประเทศนี้ แล้วทำไมไม่ปรึกษาหารือกัน ดังนั้นวันนี้ครับผมกำลังจะทำฎีกาอีกฉบับหนึ่ง นะครับพี่น้องครับนี่วันนี้ต้องพูดกันในเรื่องฎีกา <laughs> ไม่ใช่พูดเรื่องอีกา วันนั้นผมไปปราศัยที่ อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี ตรงกับวันที่5 ธันวาคม 2553 วันนั้นเขาจัดงานเฉลิมฉลองกันทั้งประเทศ ผมก็คิดว่าในเมื่อวันที่5 ธันวาเขาก็จัดงานเฉลิมฉลอง ไอ้ผมจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ให้มันมีความหมายยิ่งกว่าการเฉลิมฉลอง นะครับเนื่องในวันที่5 ธันวาผมจึงเขียนฎีกาฉบับนี้ขึ้นมา ที่อำเภอหนองแสงขึ้นหัวว่าอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี วันที่5 ธันวาคม 2553 เรื่อง ขอถวายฎีการ้องทุกข์ กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้าพระพุทธเจ้านายสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์ และประชาชนคนรักประชาธิปไตยรักความยุติธรรมทั่วประเทศ มีความทุกข์ร้อนอย่างแสนสาหัส จากสถานการณ์ทางสังคมและการเมืองไทยในปัจจุบัน ที่เกิดความขัดแย้งแบ่งฝ่ายกันอย่างรุนแรง และมีการดึงสถาบันเบื้องสูงลงมาแสวงหาประโยชน์ แสวงหาอำนาจทางการเมือง และใช้สถาบันเบื้องสูงกล่าวร้ายป้ายสีบุคคลอื่นที่ขัดขวางพวกของตน เป็นการนำสถาบันเบื้องสูงมาเป็นเดิมพันสำหรับพรรคและพวกของตน จนทำให้สถาบันเบื้องสูงกลายเป็นคู่กรณีกับประชาชนจำนวนมาก เกิดเป็นวิกฤตศรัทธาอย่างรุนแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ถ้าสถานการณ์ยังคงดำเนินไปอย่างนี้ คงหลีกไม่พ้นที่จะเกิดสงครามกลางเมือง ที่จะหนักหน่วงรุนแรงกว่าในอดีตที่เป็นการต่อสู้กัน ระหว่างอุดมการณ์ฝ่ายซ้าย ฝ่ายขวาเพราะฝ่ายซ้ายในอดีตถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศก็จะขาดพลังในการต่อสู้ แต่ความขัดแย้งในปัจจุบันเป็นการต่อสู้ ระหว่างทุนนิยมสองฝ่าย ที่มีกำลังพอกัน เวลานี้ ประชาชนจำนวนมากพากันร้องว่า ตาสว่างแล้ว ความหมายนี้ก็คือว่าเขารู้ว่าใครคือต้นเหตุประเทศไทยที่เป็นอยู่ และนี้แหละคือวิกฤตศรัทธาที่มีต่อสถาบันชั้นสูงที่กล่าวมา กลายเป็นว่า สถาบันชั้นสูงเป็นต้นตอของความขัดแย้งเป็นด้านหลักของความขัดแย้ง ที่เป็นเช่นนี้เกิดจากปรากฏการณ์หลายหลายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเช่น พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีเดินสายยุยงทหารด้วยวลีที่ว่า ม้าไม่ใช่ของจ็อกกี้แต่เป็นของเจ้าของคอกม้า จนนำไปสู่การรัฐประหารในวันที่ 19 กันยายน 2549 การกระทำขององค์กรอิสระต่างๆและกระบวนการยุติธรรมที่ปฏิบัติสองมาตรฐาน การที่กลุ่มพันธมิตรคนหนึ่งเสียชีวิตแล้วมีราชวงศ์ชั้นสูงไปงานศพ เหตุการณ์เดือนเมษายน 2552 ข้างทำเนียบรัฐบาล เหตุการณ์วันที่ 10 เมษายน 2553 ที่ถนนราชดำเนิน และเหตุการณ์วันที่ 19 พฤษภาคม 2553 ที่ราชประสงค์ และล่าสุดกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องไม่ยุบพรรคประชาธิปัตย์ ล้วนถูกมองว่า เป็นการบงการของพระราชวงศ์ชั้นสูงทั้งสิ้น และนี่แหละที่เป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ใจของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงเป็นไปไม่ได้ที่ฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติ และฝ่ายตุลาการในปัจจุบัน จะแก้ไขปัญหาได้ กลายเป็นยิ่งแก้ยิ่งยุ่ง จนยกระดับกลายเป็นสถาบันชั้นสูงเป็นคู่กรณีกับประชาชนไปแล้ว ด้วยเหตุที่กราบบังคมทูลมาทั้งหมดนี้พวกข้าพระพุทธเจ้าจึงหวังในพระปรีชาและพระเมตตาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่จะแก้ไขปัญหาให้ค่อยๆทุเลาเบาบางลงและหมดไปในที่สุดนำสังคมไทยเข้าสู่ความสงบร่มเย็นอีกครั้งหนึ่ง ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ นายสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์กลุ่มแดงสยาม และต่อท้าย ด้วย นะครับการลงชื่อของพี่น้อง ว่าข้าพระพุทธเจ้า ดังมีรายชื่อต่อไปนี้ได้อ่านข้อความดังกล่าวข้างต้น และเห็นด้วยกับฎีการ้องทุกข์ฉบับนี้จึงลงรายชื่อตามแนบท้ายฎีการ้องทุกข์ฉบับนี้ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะขอให้พี่น้องลงชื่อสกุลและบัตรประชาชนครับตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวครับพี่น้องเอาไปดูกันแล้วกันนะรู้สึกว่าจะมีตรงนี้ ฝ่ายที่เกี่ยวข้องตรงนี้ก็ถ้ามีสักจำนวนหนึ่งให้พี่น้องได้อ่าน แล้วฎีกานี้ ไม่ต้องไปผ่าน กรมราชทัณฑ์นะ ได้รายชื่อมาสัก200รายชื่อก็พอแล้วเนื้อหามันอยู่ที่เนื้อหามันไม่อยู่รายชื่อครับ <laughs> ไม่อยู่รายชื่อ แล้วถ้าพี่น้องว่าแล้วถ้าเขียนอย่างนี้ กล่าวหาเขาและไปฎีการ้องทุกข์กับเขาเนี่ย อาจจะถูกข้อหาหมิ่นจับผมครับ พร้อมที่จะเข้าคุกอีกที มันไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วง ติดคุกตอนหนุ่มน่าเป็นห่วงครับพี่น้องโอ้โหตอนนั้นติดคุกทุกข์ใจมากลูกยังเล็กๆอยู่ นะครับเมียก็หายพ่อแม่ก็ตาย แล้วไอ้เราก็ยังหนุ่มยังแน่น พอยังหนุ่มยังแน่นไอ้นกเขามันก็กวนให้คิดถึงเมียอยู่ด้วย คนหนุ่มติดคุกมันเป็นอย่างนี้ ไอ้คิดถึงลูกก็คิดถึงลูกแต่ไอ้คิดถึงเมียเพราะว่านกเขาน่ะมันกวนอยู่ด้วย <laughs> แต่ถ้าติดคุกตอนนี้เรียบร้อยครับนกเขามันแก่ไม่ขันแล้วครับสบายมาก เพราะฉะนั้นถ้ามึงจับกูเข้าคุกกูก็จะได้ไปเขียนหนังสือเล่ม3ก็ไม่เป็นไรอ่ะฎีการ้องทุกข์ให้มันรู้ไปสิว่าจะได้ทุกข์ครับพี่น้องมันต้องเขียนอย่างนี้ เพราะฉะนั้นฎีการ้องทุกข์ที่ทำให้ยกเลิกอ่างเก็บน้ำคลองลำไยก็เพราะเขียนแบบนี้ ถ้าไปเขียนวิงวอนอ้อนวอนพิราบลำพันเนี่ยเขาไม่ให้หรอกมันต้องจี้ใจดำกันแบบนี้ ดูสิว่ามันจะว่ายังไง นี่ครับตัวอย่างมันมีอยู่แล้ว แล้วเมื่ออ่านบทกวีวันนี้ครับมันก็มีบทกวีที่จะต้องมาให้อ่านกัน สักหลายหลายบทกวีครับ วันนี้ไหนๆก็ไหนๆมันก็พูดกันบทกวีแล้ว <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตหน่อย ครับ มันมีอ้าวโห บทกวีนี่วันนี้ก็จะอ่านบทกวีของท่าน บทกวีสุดท้ายของท่านสมัครสุนทรเวชน่าสงสารมาก นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่มาอ่านใส่สาธารณชนได้กว้าง สันติบาลสอชกรมนครับถ้าไม่มีเอาสำเนาไปถ่ายได้นะครับ ผมก็ได้รับแจกมารู้สึกว่าจะเหลืออยู่ใบเดียว ท่านสมัครเขียนว่าเสมือนสวมพระเครื่องอันเรืองเวท ประนมเดชมอบดวงใจให้ทุกสิ่ง แต่องค์พระกลับเข้าช่วงชิง จนได้รู้ความจริงอันเจ็บใจ สิ่งที่สูงกลับต่ำนั้นต่ำเนตร ใจสมัครสุนทรเวชจึงหมองไม้ ความจงรักภักดีมิรู้คลาย ขอกัดควันลาตายไม่ถวายพระพร ไอ้ที่ตำเนตรนั่นอะไรก็ไม่รู้นะ หรือว่าปลาวาฬตำเนตรก็ไม่รู้ท่านสมัครไม่ได้เขียนเอาไว้ <laughs> อ่ะวันนี้ไหนๆก็ไหนๆก็ต้องเอาไว้เรื่องที่มันเป็นข้อเขียนมาหน่อย ผมมีจดหมายท่านปรีดีพนมยงค์ครับ แต่เขียนถึงใครเขาลบออกครับ คนถูกเขียนถึงไหนเนี่ย ข้อความมีว่าหลังจากมีการประหารชีวิต ของผู้ถูกประหารชีวิตทั้งสาม คือคุณเฉลียวปทุมรส คุณชิดสิงหเสนีและคุณบุตรปัทมสรินผู้ถูกกล่าวหาในคดีลอบปลงพระชน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล และผมก็ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องผมในที่นี้คือท่านปรีดี และเห็นว่าเพื่อช่วยให้ความเข้าใจของผมแจ่มแจ้งขึ้น ผมขออธิบายสิ่งที่ผมทราบมาทั้งหมดดังนี้คือ